นะครับนักศึกษาชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนนะฮะ เครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัติมันมีสองกรณีนะครับก็คือ ถ้าน้ำมันหมดถัง น้ำมันหมดถังคือให้เติมน้ำเติมน้ำเข้าถัง แล้วถึงเวลาถึงจุดที่กำหนดก็คือตัด หรือกรณีนี้ก็คือละให้เอาน้ำออกจากถัง ออกจากถังก็คือละคือน้ำมันเต็มปุ๊บให้ออกพอถึงจุดที่กำหนดก็จะตัด อ่าทีนี้นะครับทีแรกครูจะครูครูครูมาทำที่บ้านนะครับอันนี้ครูสั่งอุปกรณ์มาทำทำที่บ้านนะเพราะที่บ้านน้ำที่บ้านนะน้ำอ่าถนนเป็นบ้านเก่านะบ้านโบราณเนาะก็คือถนนมันสูงกว่า มันสูงกว่า สูงกว่าบ้านนะบ้านตอนนี้คือถนนสูงปุ๊บน้ำก็ไหลเข้าบ้านนะฮะก็คือแล้ว น้ำก็จะเจิ่งนองนะครับมันก็จะท่วม ท่วมก็ต้องดึงน้ำออกนะฮะ อ่ะตอนนี้เราก็มาดูนะครับตอนนี้ครูก็ได้สั่งตัวนี้มานะฮะตอนนี้ก็คือ ทีแรกจะไม่ทำ YouTube นะแต่เห็นว่ามันเป็นความรู้นี่มาอ่าเผื่อคนที่ไม่เคย คนที่ไม่เคยทำก็มาทำได้นะครับอันนี้นะอันนี้เป็นชุดนะชุดเขาเรียกลูกลอยลูกลอยเนี่ยมีอยู่สามสายตัวนี้นะครับ สั่งสั่งทางไอ้ Lazada ได้นะนี่ห้าเมตรนะ follow switch นะ control ก็ไม่มีอะไรครับเป็นสวิตช์ธรรมดา สวิตช์ใช้ได้ไฟได้ตั้งแต่ตั้งแต่ ไฟ สิบสองโวลต์นะ ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้นะไปถึง สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบสอง ไปถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็เป็นสวิตช์ธรรมดาก็คือ limit switch ธรรมดานี่แหละที่คือครูเคยสอนไปแล้วเนาะ limit switch หลักการทำงาน limit switch ก็คือแล้ว มันจะมีอยู่สอง สามขานะครับคือขา common นะ เอ็น โอ เอ็น ซี นะฮะใน YouTube เก่าๆเนี่ยหลักการทำงานของรีเลย์ครูสอนไปแล้วตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นลูกลอยที่สั่งมาเป็นชุดสำเร็จเลย นี่เป็นตุ้มถ่วง อ่าแล้วก็ในนี้ก็จะมีอะไรครับนะไอ้นี่คือปั๊มน้ำนี่ซื้อมานะฮะมีสองแบบไอ้นี่คืออะไรนี่จะไปใช้กับใช้งานของจริงเลย ไอ้นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำไอ้นี่จะเป็นปั๊มน้ำปั๊มน้ำขนาดเล็กอ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้เราก็มาดูนะครับที่บ้านครูตัวนี้เนี่ย อ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราครูจะใช้นะครับตัวนี้เป็นตัวทดลองนะฮะ ใช้น้ำโอ่งนี่แหละ อ่าก็คือนะฮะในน้ำมันหมดถังแล้วใช่ไหม อ่าเราก็ให้นะ อ่าใส่ เครื่องปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับใช้ดับเบิลนะครับดึงน้ำภายนอกมาปุ๊บพอมาถึงจุดกำหนดที่ตัดนะถึงกำหนดจุดจุดที่กำหนดก็คือตัด นะในกรณีนึงคือน้ำละ น้ำมันละน้ำมันมันเยอะนะฮะดูดออกก็ได้ นี่เดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับส่วนวงจรนะก็จะเขียนที่หลัง อ่านะครับตอนนี้เดี๋ยวจะทำการทดลองนะครับตัวนี้นะนี่นะฮะ อ่าก็คือเราจะมีสวิตช์อยู่ในนี้ที่มีสวิตช์เนี่ยเธอสังเกตดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำงานนะฮะจะมีลูกลูกบอลอยู่ในนี้นะครับ ปุ๊บหยุดทำงาน ทำงานสามารถ นะ สามารถ สามารถให้มาทำงานอัตโนมัติได้นะนี่เราก็มาใช้นะครับ นี่จะเป็นนะฮะ กันน้ำนะครับกันน้ำใส่ไปในแท้งน้ำนี่เลย นี่จะเป็นลูกถ่วงนะครับถ่วงตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับปรับระดับนะปรับระดับก็คือจะให้แล้วฮะจะให้นะลึกมากน้อยแค่ไหนได้ อ่า ทีนี้นะครับก็จะเป็นสายของมันนะครับสายของมันเนี่ยจะมีสามสายจะมีเราต้องนักศึกษาลองไปนั่นดูดีๆนะ เราไปเลือกซื้อนะครับมันจะมีสองสายสามสายนะนะให้เลือกสามสายนะครับแพงกันไม่เท่าไหร่ ก็จะมีนะคือสามารถใช้ได้สองฟังก์ชันนะก็คือละ พอน้ำเต็มถังปุ๊บตัด นะสูบน้ำครับได้สูบน้ำสูบน้ำเข้ากับสูบน้ำออกกันแหละ อ่านี่สายจะมีสามสายนะครับตามมาตรฐานเลยเนี่ยนะฮะ อ่ามาตรฐานสีแต่ละอันนะครับอ่าจะมี limit switch อยู่ในนี้ตัวหนึ่ง ใน limit switch จะมีละ เอ็น โอ สามขาคือละ common เอ็น โอ เอ็น ซี อ่าตัวนี้อ่า เดี๋ยวหลักการทำงานนะหรือวิธีเดี๋ยวก็จะก็จะอธิบายอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเขียนไปใส่กระดาษให้ตอนนี้เราปฏิบัติก่อนเนาะ อันนี้ก็คือนะฮะอันนี้เป็น common นะนี่เป็น common อันนี้เป็น N เอ็น ซี อ่า เอ็น ซี นี่วัดมิเตอร์วัดอะจะถึงกันนะจะใช้มิเตอร์วัดอะถึงกัน นี่เป็น N และ เอ็น โอ อ่า จะใช้มิเตอร์วัดนะอ่ะเรามาดูหลักการทำงานนะฮะ มิเตอร์วัด นะหลักการทำงานก็คือ อ่าตอนนี้นะครับในกรณีนี้นะครับนี่ เป็นการทดลองนะยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นแท่งน้ำนะ แต่ตัวนี้คือปรับระดับได้นะครับปรับระดับได้ นะก็คือละลึกเท่าไหร่ ความลึกเท่าไหร่ นะก็คือละอ่ะตอนนี้เราปรับไปประมาณนี้นะครับ อ่ะสมมติว่าเราปรับไประดับนี้นะครับความลึกนี้นะฮะ นะก็คือนี่เป็นบ่อน้ำนะอันนี้ก็คือละ น้ำมันแห้งอยู่ใช่ไหมตอนนี้น้ำระดับน้ำมันแห้งอยู่นี่คือเป็นเป็นทุ่นนะครับตัวถ่วงนะครับ น้ำมันแห้งอยู่นะครับน้ำแห้งอยู่ปุ๊บ น้ำมันแห้งอยู่ อ่าตัวนี้เรามาดูที่มิเตอร์เข็มมิเตอร์นี่ อ่าแล้วนี่เข็มมิเตอร์มันขึ้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ่าเราต่อแล้วฮะ common กับอะไรครับ common กับ N เอ็น ซี นะถึงกันใช่ไหมฮะนะเข็มขึ้นปุ๊บ นะเครื่องเข็มขึ้นปุ๊บนะก็คือแล้วเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยนะฮะ เสียบไฟอยู่นะเครื่องปั๊มน้ำก็จะปั๊มน้ำแล้ว อ่าคือปั๊มน้ำแล้วเข้าถังใช่ไหมพอน้ำเข้าถังเสร็จปุ๊บนะสายยางเนี่ยน้ำเข้าถังปุ๊บ น้ำเข้าถังปุ๊บระดับน้ำค่อยๆแล้วทีแรกมันต่ำอยู่นะทำงานปั๊มน้ำทำงานนะระดับน้ำก็คือแล้ว เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ก็จะลอยฟื้นนะ ลูกเข็มมิเตอร์นะเข็มมิเตอร์ ระดับลอยปุ๊บนะพอถึงที่กำหนดปุ๊บนะ นะ ดังคลิกนะคลิกเนี่ยก็จะตัดตรงนี้ระดับน้ำถึงระดับนี้แหละนะครับอ่าระดับนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็แล้ว ตัด เครื่องปั๊มน้ำก็แล้วหยุดทำงาน อ่าหยุดทำงาน นะ อ่าพอแล้วฮะเราใช้น้ำไปเลยนะฮะในถังน้ำนะเราใช้น้ำไปใช่ไหมเราใช้น้ำไปปุ๊บนะน้ำเริ่มแล้วฮะลดลงมา ลดลงมาถึงระดับนะลดลดลงมาตอนนี้นะลดลงมาแล้วใช่ไหมนี่มิเตอร์ยังไม่ขึ้นเนาะ ลดลงมาฟืดนะ อ่าปุ๊บได้ยินดังกิ๊กนะอันนี้ก็คือแล้ว นะปุ๊บนะตัวนี้ก็ละปั๊มน้ำก็จะละ นะต่อทำงานอีกนะน้ำก็คือแล้วสูบเข้าไปอีก สูบเข้าไปในถังอีกปุ๊บนะพอถังเริ่มดับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บ ดับน้ำเพิ่มเลยปุ๊บนะก็แล้วฮะ ตัดปุ๊บนะได้ยินเสียงแป๊กนะตัดตัวนี้อ่า ตัวนี้ก็หยุดทำงาน นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าลงปุ๊บตัดนี่ อ่าส่วนสายนี้ไม่ใช้งานก็ละเราก็ไม่ได้ใช้อันนี้คือในกรณีที่ละเติมน้ำเข้าไปในถัง ถึงอ่าพอเติมน้ำเข้าไปในถังถึงที่จุดจุดกำหนดก็จะจะละฮะ ตัด ใช่ไหมฮะนี่ก็คือละ ปุ๊บนะฮะ อ่ะอันนี้นะ เอามาลอง เอาตอนนี้นะครับในทางกลับกันอีกวงจรหนึ่งนะครับนะเมื่อกี้วงจรละเติมน้ำเข้าถังเต็มตัดนะตอนนี้ก็คือละ เอาน้ำออกนะครับถึงจุดที่กำหนดก็แล้ว หยุดการทำงานตัวนี้นะครับเราก็สลับแล้วครับสลับตัวนี้ สลับจากนะฮะ เอ็น ซี ไป N และ เอ็น โอ นะแต่คอมมอนไว้เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้นะสลับตัวนี้แล้วตอนนี้ก็คือละตำแหน่งเดิมเลยนะ นี่ก็คือเนี่ย เข็มก็จะละฮะขึ้นนะครับไม่ขึ้น อ่ะตัวนี้ในกรณีนี้ก็คืออะไรครับนะเครื่องสูบสูบน้ำออกในเครื่องเป็นบ่อพักหรืออะไรฮะ ของครูของครูก็จะใช้นะครับสูบน้ำออก ก็จะมีบ่ออยู่ใช่ไหมครับบ่อนี้ถ้าน้ำมันนะน้ำมันน้ำมันเต็มบ่อปุ๊บนะตัวนี้ก็คือนะเครื่องแล้วก็เสียบคาไปเลยปั๊มน้ำแล้วก็เสียบคาไปเลยปั๊มนี่แล้วก็เสียบคาไดโบแล้วเสียบคาได้บ่อเลย อ่าตัวนี้ก็คือแล้วเราตัดอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยมันไม่ทำงานใช่ไหมพอน้ำนะน้ำมันไหลเข้าบ่อไหลเข้าบ่อปุ๊บนะน้ำไหลเข้าบ่อปุ๊บ นะตัวนี้ก็คือเริ่มแล้วฮะน้ำเริ่มแล้ว น้ำเต็มบ่อแล้ว น้ำเต็มบ่อปุ๊บมันจะท่วมบ้านแล้วใช่ไหมครับตอนนี้มาปุ๊บ ถึงจุดที่กำหนดปั๊บ ปุ๊บนะมันก็จะอะไรฮะ ดูดน้ำออกเข็มขึ้นเลยเนี่ย นะดูดน้ำออกดูดน้ำออกแล้วนะนะถ้ามันน้ำนะมันไหลจากน้ำฝนนะมันไหลมาที่บ้านนะ มันไม่หยุดนะมันก็ มันก็สูบออกไปเรื่อย พอถึงที่กำหนดปุ๊บมันก็จะอะไรฮะ ตัดปั๊บนี่ตัดปั๊บ อ่าก็คือในกระสูบน้ำออกนะ อันแรกคือสูบน้ำเข้า นะอ่าตอนนี้นะครับแต่เหลือแต่ในนี้คือพูดพูดมาเนี่ยมันจะค่อนข้างจะงงนะครับเดี๋ยวเราของ เรามาปฏิบัติของจริงเลยดีกว่าอ่าอ่า พอน้ำฝนเข้ามาปุ๊บนะลงในบ่อปุ๊บนะในบ่อพักนะ น้ำระดับน้ำเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปุ๊บตัวนี้ก็นะฮะ เพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาปุ๊บนะเครื่องปั๊มน้ำนะกูก็จะทำงานปึ้ง อ่านี่ก็จะสูบน้ำนะฮะไดโวเนี่ยสูบน้ำออกเลย ปื๊ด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 ออกไปเลย ออกไปเลยฟืบถึงจุดที่กำหนดก็แล้ว ตัด นี่นะครับ ก็เราก็ใช้สองฟังก์ชัน อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาต่อ ส่วนวงจรการทำงานนะครับ เดี๋ยวครูก็จะเขียนให้ทีหลังนะ ตอนนี้เรามาเรียนนะภาคปฏิบัติก่อนเนาะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะต่อไฟให้ลองดูนะครับ